สวัสดีครับ ผม Bird land channel นะครับ วันนี้ก็จะมา พาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก กินง่ายอยู่ง่าย อ้วนกลม กินแล้วก็นอนแล้วก็ขี้นะครับวันๆไม่ทำอะไรกินนอนขี้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ สัตว์สุดน่ารักตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มากครับ มันคืออ้นยักษ์นะครับ นี่คืออ้นยักษ์ อันนี้เป็นสีที่ผสมมาแล้วนะครับ จากสีป่าจะเข้มนะครับ ถ้าเป็นอ้นป่าจะสีเข้มๆ ตัวเล็กกว่านี้นะครับ นี้ก็ทำการ ทางฟาร์มเขาก็บีบขึ้นมาลงมาให้สีอ่อนลงจางลงครับ ตอนเป็นเด็กก็จะออกขาวๆหน่อย ครับ ลักษณะของเขาก็ เหมือนกับตุ่นนะครับ เหมือนกับตัวตุ่น <laughs> กลัวตกนะครับ กับตัวกลัวตก เป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่มีกลิ่นเยี่ยวกลิ่นขี้เหมือนกับหนูนะครับ อันที่ไม่ เจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อ เจ้า ฮีโร่นะครับ บางทีก็เรียกทาโร่ บางทีก็เรียกซีโร่นะครับ เพราะมันกลม กลมเหมือนเลขศูนย์ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับ เริ่มอาละวาดแล้ว เริ่ม มองหาของกินแล้วครับ อาหารที่เขาชอบก็คือข้าวเหนียวนะครับ ชอบกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วก็อ้อยแล้วก็ จะมีหัวมันบ้างนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด โอ้ย เริ่มไม่นิ่ง เริ่มไม่นิ่งแล้ว เริ่ม เริ่ม หิวแล้ว หิวแล้ว ก็ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะครับ อย่างนี้แหละ เราก็มาอุ้มเล่นได้นะครับ เล่นได้ ตัวเต็มวัยก็จะหนักนะครับ ตัวนี้หนักสามโลครึ่งนะครับ ชั่งเมื่อหลายวันก่อนละ เริ่ม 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 <laughs> เริ่มไม่นิ่งแล้ว ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวกาย ตัวผู้ ตัวผู้ <laughs> กลัว ทั้งกลัวตกทั้งหิว เริ่มหาของกินครับ มุดหาของกิน เดี๋ยวผมก็จะพาไป กินแล้วครับ เอาข้าวเหนียวให้กิน สบายครับ แล้วก็นอน ช่วงนี้หน้าร้อน ก็เขาชอบอากาศเย็นๆนะครับ ไม่ ไม่ได้ชอบร้อน ก็เลี้ยงในท่อซีเมนต์เหมือนกับเลี้ยงหนูนะครับ เลี้ยงในท่อซีเมนต์เหมือนกับเลี้ยงหนู ไงบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อย <laughs> มองหาของกิน ไม่ได้อาบน้ำให้ ตัวเริ่มเหม็นละ <laughs> สบาย ก็สายพันธุ์เดียวกับกับตุ่นนะครับแต่ตุ่นจะตัวเล็กอันนี้จะตัวใหญ่ครับอ้น ก็ถิ่นอาศัยของอ้นก็จะมีที่ภาคใต้นะเยอะครับ ภาคใต้ภาคเหนือนะครับ ภาคกลางก็มีบางส่วน แต่แถวบ้านผมไม่มีครับแถวบ้านผมมีแค่ตุ่นตัวตุ่น ถ้าใครสนใจหรือว่ายังไงอยากสอบถามอยากเลี้ยงก็ทักมาได้นะครับก็มีฟาร์มที่แนะนำนะครับมีฟาร์มที่แนะนำให้ สำหรับความน่ารักของเขาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้หิวครับเริ่มหิวนอนเพิ่งตื่น ก็จะมุดนะครับมุดหาของกิน อ๋อ อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็พามาดู สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งในบ้านนะครับ ก็คือเจ้าอ้นยักษ์นะครับ ชื่อว่าเจ้า ซีโร่ทาโร่และฮีโร่ตัวเดียวมีสามชื่อ แล้วแต่เด็กๆในบ้านจะเรียกชื่อไหนครับ อ่า <laughs>